ขับออกไปเลย
เอาขั้นไหนลงไปเถอะ
เอารถคันดำ
สวัสดีจ้าความสุขความเจริญเด้อไปว่า
ฮะ เอากลับไปน้ำกันเลยไหม เออ
พูดเรา
ไปแล้ว
ไป
ถ่ายอยู่บ้านเด้อ
จ้าที่ทาอยู่บ้านนี่ละ
อย่าไปหาเหรียญเบาเด้อ
สิไปเล่นว่าวชาย เล่นว่าวน้ำมันนี่ละ เล่นว่าวน้ำห้องขำเนี่ย ยังเศร้ามากกันน้ำมันนี่ละเล่นว่าวอยู่บริเวณนี่ละ
เออ
เวทีนี่ละ
เสียงดังฟังชัด
วันเพิ่นตั้งเวทีเนี่ย
ครับยายบ่ได้เฮ็ดหยังแหละแต่ละมื้อ บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้ออยู่เฮ็ดแต่ทำความสะอาดครับยามเวลาลูกหลานมาใช้สถานที่ ถิ่มขยะไว้ยายเป็นผู้เก็บ ผู้ใดถิ่มขยะให้ยายเก็บผู้นั้นละบาป
ยาย บ่เป็นดอก
ไปแล้วไปแล้ว
ไปไปไป
ครับ
โชคดีไป
แม่ไปแล้วเด้อ
ยอดไปโชคดี
เอาลงรถนะแม่บ่ลงที่มันนั่ง
มันท่านได้เก็บไปถังขยะ
ครับยายอวยพรน่ารักจังครับผม เอาแม่อวยพรสงกรานต์นะ อวยพรแฟนคลับ
สงกรานต์นี่ก็ให้ ร่ำร่ำรวยๆให้สุขภาพแข็งแรงสุขุสุคนแป้นเพ่งก็คือกันลูกเต้าผู้ไปเล่นก็คือกัน อย่าให้เจอฟ้าเจอฝน ให้พ่อแต่สิ่งดีๆให้ปังปังเลยมีแรงนี่
วันแล้ว
หลายๆ เพราะว่ามันเป็นงานฉลองโบสถ์ค่ะขอบุญขอกุศลน้ำเพิ่น ไปไหว้ไป
ครับ อวยพรให้แฟนคลับใจเกินร้อยทุกๆท่านนะครับทุกๆบ้านทุกๆชมรม
ค่ะอวยพรให้ แฟนคลับทุกทุกสมรมทุกทุกบ้านทุกๆคนเลยนะค่ะนี่เด้อ
มาอวยพรอวยพรให้แอนอรดีนะ
ให้ร่ำให้ แอนอรดีก็คือกันก็สิอยู่ในบริเวณนี้ล่ะวันเถาะ <laughs> ให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกคนเด้อค่ะเด้อร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไปละอาธนากรไปใส่ละ
เข้าห้องน้ำแล้ว
เอา
ฟังทั้งสองทางก็เลยบ่รู้จักทาง เสียงเสียงกันเนาะติ ยืนตรงๆเด้อพี่ปีก แม่แตนใส่เสื้อสีเดียวกันกับซอพูดอะ